คนรอบข้าง คนที่เขาแอบมองคุณ เขาคิดกับคุณยังไงคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณยังไงเอ่ย The Star เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงค่ะ หรือเป็นคนที่เก่ง เก่งในสายงานด้านใดด้านหนึ่ง เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง อาจจะเป็นคนที่ อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะ The Star มีความเด่นความดังความพราว แล้วก็เป็นคนที่เยียวยาจิตใจผู้อื่นได้ เขาเรียกว่าเป็นไอดอล เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้เลยนะคะ The Star ใช่คุณไหมคะ พลังงานนี้ สุดๆนะ เขามองคุณดีมากเลยนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่ดูลึกลับซับซ้อน อ่านใจยาก เดาใจยาก เป็นคนที่เหมือนพออยู่ในสังคมก็วางตัวได้ดีมากๆ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอ่ะ คนทั้งหลายคนรอบตัวคุณนะคะ ก็เดาทางคุณไม่ถูกเช่นกัน ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไง บางคนอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยประวัติของตัวเอง ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องของตัวเองนะคะ หรือเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส เป็นคนที่มีอำนาจในตัวแปลกๆ <laughs> แปลกๆหมายถึงว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่อ่านใจคนได้ บางคนอาจจะเป็นคนที่นั่งอยู่เฉยๆคนอื่นก็ ก็ดูเกรงขามอ่ะ อืม ก็ดู ดูว่าเขาเข้าใกล้ได้ยากอ่ะ เข้าถึงยาก เออ เข้าถึงยาก ดูเป็นคนเข้าถึงยาก แต่ว่าไม่ได้ในแบบ แต่ไม่ใช่ในแบบที่เขากลัวนะคะ แต่มันเป็นเหมือน เหมือนเกรงอำนาจบารมีเนาะ ราชินีพระจันทร์ เป็นคนที่ลึกลับอ่ะ เป็นคนที่เหมือนถ้าเขาไปอยู่ใกล้อ่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเขาจะได้รับพลังงานดีๆจากคุณแหละ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาอ่านใจคุณไม่ออกค่ะ เขา มันรู้สึกมีพลังงานแปลกๆที่คนเข้าถึงคุณได้ยาก อืม เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ หรือคนที่แบบมีบารมีข้างในลึกๆสูงๆอ่ะ เยอะๆ ที่คนอื่นทั่วๆไปอ่ะจะเข้าถึงคุณได้ยาก คุณเป็นคนที่ลึกซึ้งค่ะ โลกส่วนตัวก็สูง เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเมตตา อ่า เป็นคนที่คนอื่นเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย เข้าถึงนี่หมายถึงว่าอยากจะทำอะไรนี่คือสามารถเดินเข้าไปหาคุณ เดินเข้าไปขอร้องคุณได้เลยนะคะ ในทางผิวเผินในทางสังคม เก้าถ้วยนี่เป็นเรื่องของสังคมนะคะ แต่ในเรื่องส่วนตัวเนี่ย คุณจะมีระยะห่างสำหรับคนอื่นเสมอ แต่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีอะไรช่วยเหลือได้ มีอะไรบอกมาเลย ยินดีทำนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนรับใช้สังคมอะ เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานเหมือนคนที่รับใช้สังคม เข้าสังคมเก่ง แต่ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนอื่นเลยไม่ค่อยรู้ประวัติของคุณเท่าไหร่ ไม่ค่อยรู้ ชีวิตลึกๆของคุณชีวิตส่วนตัวของคุณเท่าไหร่ ถามว่าเขาอยากรู้ไหม เขาอยากรู้นะคะ แต่ว่าอาจจะเข้าถึงได้ยาก เขาก็เลยไม่ได้รู้กันเลย เรามาดูพลังงานใต้ไพ่ โอ้โห The Sun คุณคะ เขามองคุณเป็นคนที่ดีมากๆ บางคนนี่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะ บางคนเปลี่ยนจากคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ บางคนอาจจะผ่านมรสุมชีวิตมาก็ได้ แล้วเขาเรียกว่า transform มาเป็นอีกคนหนึ่งเลย เป็น The Sun เป็นคนที่ให้แสงสว่างกับผู้อื่น ให้แสงสว่างกับตัวเอง เป็นคนที่ล้มแล้วลุกได้เร็วเสมอ เป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้ดี เป็นคนที่มีอารมณ์ดี เป็นคนที่คนอื่นอยู่ใกล้แล้วแบบ มีพลังอะค่ะ คุณทำให้คนอื่นมีพลังชีวิตนะ เวลาเขามองมาที่คุณชีวิตของคุณเนี่ย โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดคุณหรือคนที่เขาเคยรู้จักคุณมาก่อน คุณอาจจะเปลี่ยนสังคมมาแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นแรงบันดาลใจอะให้กับคนที่เขามองมาที่คุณ The Sun เป็นพลังดีๆ แสดงว่าชีวิตของคุณก็ต้องมีประสบการณ์ดีๆ ที่จะให้ผู้อื่นเนี่ยมองแล้วเอาเป็นตัวอย่างว่าเออคุณหัวใจไม่แพ้ มองคุณแล้วทุกๆคนเขาจะรู้สึกว่า คุณยังผ่านมาได้เขาก็ต้องผ่านได้สิ คุณทำได้เขาก็ต้องทำได้สินะคะ มันเป็นเหมือนพลังงานที่ทำให้คนท้อๆอยู่เนี่ย รู้สึกฮึบขึ้นมา ลุกขึ้นมานะคะ คุณเป็นไฟเป็นฝันเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะ คนรอบข้างมองคุณดีมากๆนะ พลังงานของคุณนะคะ แล้วคุณเนี่ยทำอะไรมักจะสำเร็จ ต่อให้วันนี้ยังไม่สำเร็จ แต่อีกไม่นานค่ะ คุณโฟกัสไปเลย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน แล้วคุณจะยิ่งได้รับความสำเร็จ ได้รับการชื่นชม โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอ โดยที่คุณไม่ต้องไปป่าวประกาศ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวชื่อเสียงเงินทอง ผู้คนเข้ามาหาคุณเอง ทำในสิ่งที่รักนะคะ เป็นตัวของตัวเองในแบบที่เป็นเวอร์ชั่นที่ทรงพลังอะนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะยิ่งเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีชื่อเสียงคุณจะได้มีชื่อเสียง ขจรขจายนะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนมองคุณอยู่ค่ะ ทุกคนให้กำลังใจคุณและเอาคุณเป็นแบบอย่างในการต่อสู้ในการไม่ท้อ เป็นการการเยียวยาตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณรักษาพลังงานดีๆของคุณนี้ไว้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย สมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ